ครับสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @GasTopUp อย่าลืม add ด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยขอกราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผม Mix Survey นะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับว่าถ้าอยากรวยเนี่ยก็ต้องดักนะครับทุกคน เราบอกเลยว่า map ไร่เนี่ยเป็น map จุดเกิดของเราเลยนะครับเป็น map บ้านเกิดของเรานะเพราะตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นแต่คลังแสงนะครับไร่เนี่ยไม่ค่อยได้มานะทุกคนง่ายๆสั้นๆครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราเนี่ยจะมาเป็นหนู map ไร่กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนย้อนวันๆหน่อยนะแล้วก็จะนอนดักนะครับนอนดักอยู่นั่นแหละไม่ขยับไปไหนเพราะว่าอยากรวยก็ดักไงครับทุกคนผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับทุกคนคือดักอย่างเดียวไม่ต้องวิ่งไปไหนนะทุกคนนะนอนอยู่กับที่นั่นแหละโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเหมือนเดิมครับทุกคนปืนที่เราจะเอามาก็ต้องเป็น MP5 ลูกรักผมอยู่แล้วนะครับก็ MP5 บ้างปืนอื่นบ้างนะครับทุกคนแต่ส่วนมากนี่ผมก็จะเล่นแต่ MP5 ซะส่วนใหญ่นะครับโอเคครับทุกคนเราไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันเลยนะครับไปทุกคนโอเคครับเกมแรกผมก็เอาเซตบัตรมานะครับทุกคนรอบนี้เอา SKS มานะครับผมก็เราในจะเป็นหนูอย่างเต็มตัวครับทุกคนเรามาฟาร์มบ้านพักกันก่อนละกันนะครับผม เราไม่ต้องรีบเล่นนะเราเป็นหนูค่อยๆเล่นนะครับถ้าอยากรวยเนี่ยก็ต้องดักอย่างเดียวครับทุกคนนะ ผมถนัดอยู่แล้วไงกับการดักอ่ะผมชอบทุกคน ถ้ายิ่งได้ดักคนยิ่งรูดขานะผมบอกเลยว่าผมชอบก็ไปอีกครับ เดี๋ยวเราเปิด safe กันก่อนละกันนะทุกคนนะ โอ้เพื่อนเขาวิ่งกันไปฝั่งโน้นแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้น safe อุ้ยอุ้ย อ๋อบอทมันยิงกระสุนมาฝั่งนี้นี่ว่า เฮ้ย6ช่องว่ะทุกคนอะไรวะ ก็ไม่เป็นไรใส่ safe ไว้แล้วกันทุกคน แผ่นไทเทเนียมโอ้โหอะไรวะเนี่ย หรือว่าได้สิงโตเกลือจ้า เฮ้ยอะไรมันเนี่ย บอทใช่ไหม บอทจริงด้วยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มแล้วเราค่อยวิ่งตามหลังเพื่อนกันไปแล้วกันนะ เพื่อนก็วิ่งไปนู่นละ โอเค เราฟาร์มบ้านนี้ไว้ก่อนเราก็พยายามฟังเสียงบ้านแดงไว้ด้วยนะทุกคนนะเผื่อว่าเขายังไม่ได้วิ่งกัน ที่เราถ่วงเวลาไว้เนี่ยเผื่อบ้านแดงเขายังไม่วิ่ง แต่ถ้าเขาชาร์จผมเนี่ยผมน่าจะสู้ไม่ไหวเพราะว่าผมปืนเน็ตเคส โอ้เพื่อนไปดักฝั่งโน้นว่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวดูลิ้นชักก่อนตรงนี้เนี่ยพยายามมาค้นนะครับทุกคนนะเพราะว่า800,000เนี่ยจะ drop หุย drop บ่อยมากเลยทุกคน ตรงกุญแจ800,000ไอ้ตรงผ้าแดงอะ บ้านผักเนี่ยมันชอบวางไว้ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเพื่อนเขา mark ไว้ฝั่งนี้อ่ะทุกคนน่าจะวิ่งกันมาฝั่งนี้แล้วล่ะตีตรง airdrop อ่ะตอนนี้เพื่อนเขาก็ดักอยู่เหมือนกันนะค่อยๆเล่นนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้จุดว่าตีตรงนี้เนี่ยเขาวิ่งกันไปตรงไหนหรือว่าไปนอนรอเราตรงไหนกันนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยส่องให้ดีเราเล่น snipe นะ เพื่อนเขาเล่นปืนกลกันคงไม่เป็นไรแต่เราเนี่ยเล่น snipe ไม่ได้ เพื่อนอีกคนเนี่ยก็ตุยไปแล้วนะครับตอนนี้ โอเคพยายามดูบนป้อมให้ดีครับทุกคนเผื่อว่าตรงป้อมนี่อันตรายนะป้อม3ชั้นเนี่ยชอบนอนดักกันเยอะมากเลย เนี่ย อ๋ออยู่บนป้อมอี ตายตายตาย สวยเพื่อน โอเคตายละ-1พิมพ์บอกเพื่อนด้วยโอเคโอ้โห SK ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเขาน่าจะเกาะ3นะทุกคนเพราะว่ากระสุน3ที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นตัว T นำหน้านะครับ ถ้าเป็น PS เนี่ยผมว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เป็น SKS มันก็แรงอยู่เฮ้ยอย่าโมของนะเว้ยเพื่อน อย่าขโมยนะ ไม่เอานะไม่ดีนะเพื่อนนะ เรามาดูเซตเขาดีกว่าว่าปืนอะไรนะทุกคนนะ ดูดิตัวนี้หรือเปล่าที่ผมยิงมินิ14โอ้ได้อยู่ครับทุกคนปืนก็แต่งโอเคอยู่ โอเคตัวนี้นะครับที่ผมยิงพี่ชายคนนี้เขาเอา มินิ14มานะทุกคนนะ โอเค ในกระเป๋ามีอะไรหรือเปล่านะเนี่ยไม่มีอะไรละโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะทุกคนนะไปมี airdrop ตกตรงนี้พอดีทุกคนนี่เรามาเปิด airdrop ก่อนเปิดได้ของแดงสักชิ้นหนึ่ง เปิดได้ของแดงแทนไอ เป็นไทเทเนียมแอนดรอยอันโรอะไรเนี่ย โอ้อะไรวะยาวๆโอ้โห M1 อีกโอ้ยา เต็มเลยเก็บไว้ขายครับทุกคนแพงอยู่นะ M1 ก็แพงนี่ ผมจะเก็บยังไงวะ เดี๋ยวดูอันอื่นก่อนเดี๋ยวมีคนมาเฮ้ยเหี้ยใครเดินมาวะเนี่ย คนปะเนี่ย โอ้เก็บเสียงดีอันนี้ยากระตุ้นฉีดเลย มึงเป็นใครเนี่ย อ๋อโอเคบอท ชื่นใจหน่อยถ้าเป็นบอทก็ชื่นใจหน่อยถ้าเป็นคนเนี่ยน่าจะตาย ดูกล่องนี้ครับ อุ้ยดอทโฮโลสวยโอ้โหมีแต่ของม่วงว่ะคนดู โหฝั่งโน้นยิงกันสะเทือนเลยอะ ฝั่งโมเตลนะว่ะน่าจะฝั่งโมเตลหรือไม่ก็ฝั่งจุดที่เราออก โอเค บอทอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะ อย่ายิงกูนะอะไรอีกวะเพื่อน
Understood.
มีคนอีกเหรอมีคนอีกเหรอ โอ้โห M1 M1 จะทำยังไงดี M1 ก็แพงเดี๋ยวถอดศูนย์ก่อนถอดศูนย์ออกมา แล้วก็เอาโฮโลใส่ไปปุ๊บ เราเอามาแทนปืนอันนี้เราดีกว่านะเฮ้ยทำไมที่ทิ้งเนี่ยโอเคไปครับเราไปกันต่อเลยทุกคนไปตอนนี้มีคนอยู่บนคอกม้านะครับทุกคนนี่ก็อยู่ชั้น2เลยอยู่ตรงเซฟเนี่ย น่าจะมีบอสด้วยมั้งเข้ามาอุ๊ย ย่าไม่โดน มีบอสจริงด้วยว่ะทุกคนแล้วบอสก็ไม่โถมนะพิมพ์บอกไว้ก่อนว่าเขาอยู่ชั้น2โถมมันดีบอส เวลาพอกูดักนะมึงโถมกูจังเลยนะพอคนอื่นดักกูมึงไม่โถมกันบอสนี่แปลก เอาไงดีเพื่อน นี่เขายังอยู่ข้างบนอยู่เลยเนี่ย ไถเลยปะอุ้ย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 สไนด้วยนี่ว่าสไนด้วยนี่ว่า ไปเพื่อนเอาเลยดีกว่าไปโอเคครับตอนนี้เพื่อนอีกคนเนี่ยกำลังจะวิ่งใส่แล้วนะทุกคนนะ ผมตามไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าผมเล่นสไนนะครับ แล้วก็บอกเพื่อนอีกสักครั้งหนึ่งว่าด้านบน เพื่อนจะระเบิดแล้วสวยโดนอยู่โดนอยู่เพื่อนโดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ ปาไปปาไป มันตายแน่นอนนะคนดูเพราะว่าเขาอยู่ตรงกล่องที่นั่งได้ครับอยู่ชั้นบนตอนนี้ ผมก็ต้อง ล็อกรอให้เพื่อนนะ เราไปช่วยเพื่อนแล้วกัน สวยน่าจะหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมปาแก๊สอีกสักรอบแล้วกันเอาเด้งอีกไอสัตว์โอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ระเบิดก่อนทุกคน ต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อนมีแก๊ส โอ้โหแก๊ส2ลูกเอาปาใหม่แล้วกันกูวับ เอาอะไรอยู่เนี่ยเด้งอีกเอาอีกลูกนึง แหมเด้งไป2ลูกเสียดายระเบิดจัด หาอีกหาอีกทุกคนต้องช่วยเพื่อน โอ้ไปเพื่อนมีไหมมีสตันโอเคเอาสตันปลาสักลูกก่อน วับ เอาเด้งอีกไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่เหมาะแล้วกับระเบิดนี่ไอ้สัตว์เอ้ยทุกคน ผมว่าน่าจะตุยแล้วแหละน่าจะเคลียร์แล้วแหละเพื่อนอยู่ด้านในแล้วถ้าไม่นั้นเขาคงยิงเพื่อนแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปออกก่อนดีกว่านะทุกคนนะแล้วไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนไปโอเคครับทุกคนเกมนี้ก็ออกมา 200,000 กว่าแล้วทุกคนนะทั้งฟาร์มของบอสทั้งยิงคนได้นะครับทุกคนไปครับไปดูเกมต่อไปกันเลยครับทุกคนไปได้เกิดไหนเนาะเราเนี่ยอ๋อเกิดจุดซื้อขายเอ้ยไม่ใช่ขนส่ง โอเคกินยาแก้ปวดแล้วก็เราไปหาที่นอนดักเงียบๆดีกว่าทุกคนรอรุดขาคนวิ่งออก ไม่รู้ว่าโกดังแดงข้างหลังเราเนี่ยมีเกิดหรือเปล่านะแต่เราจะวิ่งไปดักเขาด้านหน้านะทุกคนนะไปครับไปกันเลยแต่ก่อนจะไปเราฟาร์มบ้านนี้ก่อนทุกคนเฮ้ยรู้สึกว่าโกดังแดงเนี่ยน่าจะมีนะทุกคนนะตรงประตูแดงเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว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 เพื่อน
Enemy detected.
บอกเพื่อนก่อนมีคนมา ฉีดยาวิ่งรอเลยครับทุกคนอ้าวเรียบร้อยสวย โดนหนูเข้าท่อเป็นยังไงเวลา
Target eliminated.
สวยเพื่อนตุยโอเคก็ตุยไปแล้วนะตอนนี้นะ
Understood.
สวยสวยและตีผมดักทุกคนเลยนี่ผมสุ่มตีมานะเนี่ย ตีหนูทั้งนั้นแหละทุกคน เดี๋ยวเราต้องนั่งรอดูสถานการณ์สักพักหนึ่งนะทุกคนนะเผื่อว่ายังจะมีตัวเหลือวิ่งมาอีกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขามาเต็มที่หรือเปล่าหรือว่ามาแค่คนเดียว โอเคครับเดี๋ยวเราก็นั่งรอกันไปก่อนเพื่อนพิมพ์บอก-2นั่นแปลว่าน่าจะหมดแล้วทุกคน โอเค ตำแหน่งให้เพื่อนบอกหน่อยว่าเพื่อนยิงตรงไหนตุยนะ-3อะไรวะนั่นอ่ะพี่จีนอีกแล้วพี่จีนยิงไป3โอเลยเนี่ย
Understood.
โอ้พี่จีนยิงไป3คนแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ หวังว่าเราไปกันดีกว่าไหม ต้องเราจะ ว่ายังไงเดี๋ยว หรือว่าไปวิ่งเช็คกับเพื่อน เอาไงเดียวทุกคน โอเคให้เพื่อนเขาเล่นไปนะทุกคนนะผมก็เลยตัดสินใจมานอนดักตรงจุดนี้นะที่ผมอยากจะมานอนรอคนวิ่งมาจากคอกม้าไงทุกคนเดี๋ยวผมจะนอนรอตรงนี้แบบไป ยาวๆเลยนะทุกคนนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนมาหรือเปล่าถ้าไม่มีคนมาเนี่ยเราก็จะไปออกนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรารอกันไปเรื่อยๆเลยดีกว่าทุกคนไปผ่านมาไม่นานพี่จีนคนนั้นโดนยิงตุยไปแล้วครับทุกคนที่เขายิงไป3คนนะโอ้โห เขาดักกันอยู่ตรงนู้นเราก็ดักตรงนี้กันต่อไปทุกคน
A few moments later.
ผมก็รอมาได้สักพักหนึ่งก็ไม่มีเหยื่ออะไรวิ่งผ่านเราเลยสักคนเดียวนะทุกคนและทุกอย่างก็เงียบไปหมดผมเลยตัดสินใจว่ากูไปออกกระเป๋าดีกว่าทุกคน <laughs> แล้วก็ไปเริ่มเกมใหม่นะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปออกถอดกระเป๋ากันเลยนะทุกคนนะสงสัยคงไม่มีใครวิ่งมาแล้วแหละไม่รู้ว่าที่ฝั่งนู้นเขาเล่นกันแล้วเขาตุยกันไปแล้วหรือเปล่านะทุกคนโอเคครับทุกคนก็มาถึงจุดออกแล้วนะได้ของม่วงมาทั้งนั้นเลย20,000เนี่ยคือสมัยนี้นะทุกคนคนเนี่ยเขาเริ่มจะรู้แล้วนะครับว่าไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ว่าน่ากลัวที่สุดเพราะว่าการดักนะครับทุกคนก็เลยไม่ค่อยมีใครวิ่งนะโอเคครับก็ไม่เป็นไรรอบนี้เราไม่ได้ยิงใครทุกคนก็ไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนไปโอเคครับทุกคนเกมใหม่นะครับอุ้ยรอบนี้เกิดสุสานมาทุกคนไปครับเราวิ่งไปโมเตลเลยนะ ผมพากุญแจผีมาหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้ววะทุกคน รอบนี้ก็มากันแค่2คนนะทุกคนนะสุ่มตีมาเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงโมเตลกันเลยนะทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไม่ฟาร์มข้างในนะผมให้เพื่อนเข้าไปฟาร์มนะผมจะมานอนดักตรงจุดนี้ก่อนนะทุกคนนะรู้สึกว่าตรงกลางดงนี่มีเสียงปืนใกล้เข้ามาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ปิดไว้นะแล้วก็ปีนไปนอนอยู่บนกล่องนะครับรอเวลาสักพักนึงเผื่อตี้ที่มาจากฝั่งโน้นเนี่ยได้เข้าโมเตลนะพอตอนนี้เนี่ยเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาฟาร์มในโมเตลแล้วรอบนี้ผมไม่ได้พากุญแจผีมาทุกคน โอเคเราฟาร์มหมดแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเราไปดักกันต่อเลยดีกว่าไปโอเคครับเดี๋ยวนอนรอบนนี้เลยนะทุกคนนะรอดักตี้หลังด้วยนะทุกคนเผื่อตี้หลังเนี่ยเขาวิ่งมาเพราะตอนนี้มันเงียบไปหมดเลยทุกคน เพื่อนอีกคนเขาอยู่ตรงฝั่งโน้นนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานอนรอตรงนี้แหละทุกคน
A few moments later.
ที่ด้านหลังไม่เกิดเลยวะเนี่ย เห็นไม่มีใครมาเลยทุกคน ผมว่าผมจะไปดักตรงจุดออกตัง 6,000 ต่อละกันนะทุกคนนะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยไม่มีใครวิ่งมาเลย แล้วก็เงียบไปหมดเลยทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราไปดักตรงจุดออกตังกันเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวมาดักตรงจุดนี้ต่อละกันนะทุกคนนะ เผื่อหวังว่ามีคนที่จะมาวิ่งออกตรงจุดออกเงินนะทุกคนนะ
A few moments later.
โอ้โห ไม่มีใครมาเลยว่ะทุกคน ทำไมมันเงียบจังวะเกมนี้ทุกคน ผมรู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆนะเนี่ย ไม่รู้ว่าดักกันด้วยหรือเปล่านะเนี่ย หนูเจอหนูหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะวิ่งไปด้านหน้าต่อเลยนะทุกคนนะโอเคครับตอนนี้มีเสียงปืนอยู่ฝั่งบ้านแดงนะทุกคน เดี๋ยวผมมาหา RPG กล่องนี้ก่อนละกัน ไว้ป้องกันตัวผมว่าผมน่าจะถูกดักกันแน่ โอ้โห ได้ RPG ว่ะทุกคนรอบนี้ สวย ได้เคโมมาลูกนึง โอเค ไปครับ หลบไปกันเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะแบก RPG ไปถึงจุดออกเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าเสียงปืนด้านหลังเนี่ยยังดังอยู่เลย เมื่อกี้เนี่ยบอทยิงคนนะครับ ตรงฝั่งบ้านแดงนะครับ ไปครับ ไปกันต่อ ด้านหน้านี้มีเสียงแปลกๆเพื่อนระวังให้ดีเด้อเพื่อนข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าเราน่าจะโดนดักกันแน่นอนนะเพื่อน นี่ด้านหน้านี่มีเสียงแปลกๆ เดี๋ยวผมจะเอาสตันไปปาเช็คก่อนนะทุกคนนะ เราก็กลัวเหมือนกันว่าหนูจะเจอหนูหรือเปล่านะเกมนี้เนี่ย มันมีเสียงอยู่เมื่อกี้ โอ้โห เงียบเลยทีนี้ น่ากลัวจัด น่ากลัวมากทุกคน เนี่ยบ้านแดงก็น่ากลัว ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอใส่กระสุนก่อนละกัน เฮ้ย อันนั้นศพคนใช่ไหม ศพคนหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่ะทุกคน แต่ว่ามันเล่นกันตรงนี้แล้วก็เขาไปออกฝั่งคอกม้าอาจจะเป็นไปได้ เฮ้ยเนี่ยมีศพคนตุยจริงด้วย เบิร์ดระวังนะ มีศพคนตายตรงนี้ว่ะคุณดู ผมว่าต้องอยู่แถวนี้แหละ ชัวร์ชัวร์ชัวร์ปาสตันเช็คก่อน ต้องอยู่แถวนี้แน่นอน บริเวณนี้แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรง เอ้ยเหี้ยอะไรวะอุ้ยนี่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 เพื่อนบ้านแดงเห็นไหมกูว่าแล้ว แม่งโดนดัก ดักจะดักไม่มึงโดน RPG กู เดี๋ยวมึงโดน RPG กูแน่ มา ยิงแบบไม่ต้องคิดอะไรละโดน RPG โดนกูแน่ ยิงไปเลย อี โดน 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 แม่งทิ้ง RPG เลยเพื่อนไป วิ่งใส่ เดี๋ยวปาระเบิดก่อน ระเบิดเยอะ อัดไปก่อนปาระเบิดอัดไปก่อน เพื่อนเองอ้อมทางนั้นไปนะ เดี๋ยวผมจะเข้าทางนี้ ผมปาระเบิดนะ วับโอ้ยสวยปาสวย โดน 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 มันโดนแน่ โดนแล้ว โดนแล้ว สวยเพื่อน ตาย เนี่ย
Target eliminated.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม very good very good เนี่ยผมว่าแล้วมีคนดักจริงด้วย โอ้โห มินิยอดเลย โอ้ RPG เราได้ออกโรงว่ะ แล้วเกมนี้เราไม่ได้คิวนะทุกคนนะ ไปออกดีกว่าทุกคนไป โอ้ศพฟรีทุกคนได้ศพฟรี โอ้ MP5 แต่งดีว่ะ เก็บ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  สวย ผมได้ทั้งของฟรีอิ่มและเกมนี้ถือว่าก็ได้อยู่นะทุกคนนะ โอเคครับไปออกดีกว่าทุกคนช็อตเมื่อกี้เนี่ยสวยจัดนะทุกคนนะเพื่อนวิ่งอ้อมนะเราก็ดักด้านหน้าไว้โอเคครับเกมนี้ออก 96,000 ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันอีกสักเกมแล้วกันนะทุกคนนะไปครับไหนดูรอบนี้เกิดตรงไหนโอ้กดถุยเกิดตรงนี้อีกแล้วสวยครับเดี๋ยวฉีดยาวิ่งแล้วก็ไปกันเลยทุกคนลุยลุยลุยไปครับบ้านพักมีคนนะครับตอนนี้ยิงกันนัวจัดเลยครับทุกคนเราจะขึ้นไปดักเขาตรงทางขึ้นบ้านพักนะฝั่งนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเจอหนูเดี๋ยวเจอหนูหนูกับหนูเจอกัน ว่าเซตบัตรแน่นอนครับที่บ้านพักเนี่ยเพราะว่าผมมาใน ไร่ 30,000นะทุกคนนะไม่ใช่ไร่ 80,000นะเกมนี้ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างไร่ 80,000เงียบเงียบทุกคนแล้วก็มาไร่ 30,000หน่อยเห็นว่าคนเล่นเซตใหญ่เยอะอยู่ โอเคเดี๋ยวผมจะดักตรงกองฟางนี้นะแล้วรอพวกเขาขึ้นมานะครับทุกคนโอเคครับเริ่มมาแล้วทุกคนเขาเริ่มขึ้นมาแล้วมาแล้วเพื่อนขึ้นมาแล้วเพื่อนจัดมัน สวยตุยไปหนึ่งครับเพื่อนจัดไปแล้วหนึ่งตัว โอเคตอนนี้เพื่อนเขาเริ่มระแวงแล้วแหละเขากลัวแล้วเพื่อนเขากลัวขาหายแล้วตอนเนี้ย เราก็ย่องครับย่องมาเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยเหี้ยตกใจหมด สัตว์ แม่งตี13ไก่แจ้ <laughs> เฮ้ยอีกตัวมาแล้วอีกตัวอยู่ตรงนั้น กำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้มันอ้อมมาทุกคนมันอ้อมมามันจะเอาเพื่อนอะตอนนี้เขาน่าจะคิดว่ามีเพื่อนแค่ตัวเดียวนะเขาคงไม่รู้ว่าผมยังอยู่ตรงนี้เฮ้ย มามันขึ้นมารูดขาให้หมดเลย ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ก็จะเอาเพื่อนนะตอนเนี้ยเขาจะปาระเบิดใส่เพื่อนอะไรวะนั่นโอ้ระเบิดตด เฮ้ยมาแล้วยิงไม่ทัน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้เพื่อนโดนแน่ เรียบร้อยเพื่อนตาย เฮ้ยเพื่อนตายปะวะเอานั่นนายตายจริงด้วย เรียบร้อยหมดตี้ แจม อ๋อเพื่อนยิงมันด้วยตี้มันไว้ด้วยเมื่อกี้โอเคครับตอนนี้หมดตี้แล้วทุกคนโอ้โห เพื่อนตุยอ่ะเสียดายว่าเพื่อนขอโทษด้วยช่วยไม่ทันจริงๆ โอเคครับเดี๋ยวรีตัวแล้วก็ไปดูของเขาหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะโอ้โหเซตบัตรจริงด้วยว่ะทุกคน <laughs> ลูกซองท้ายก็แพงอยู่เก็บท้ายมา ไปขายได้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราก็ดูของเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ดักกันต่อดีกว่าทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บทั้งของเอ้ยเหี้ยคนมา มีคนมาบ้านกลางทุ่งเพื่อน
Enemy detected.
มีคนมาแล้วอุ้ยปืนอะไรวะนั่นอ่ะ มีคนมาว่ะทุกคนนอนดักก่อนละกัน วิ่งไม่ได้ละลำบากแล้วตอนนี้เพิ่งเก็บของเสร็จด้วยอุ้ยมันยิงอะไรวะ มันยิงเพื่อนแน่นอนเราน่าจะเห็นเพื่อนแล้วตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็นอนรอไปก่อน ตอนนี้ เราเขาวิ่งมานะทุกคนนะแล้วผมก็จะเอกับเขาพอดีเดี๋ยวมาแล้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 ววิ่งมาแล้วทุกคน วิ่งมาแล้วเขาวิ่งในน้ำนะตอนนี้โอเค 1 2 3เอาเลยไหนอยู่ไหนวะไหนวะไอ้เหี้ยไหนวะ เฮ้ยเนี่ย กูตายเลยเฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหจูบกันพอดี โอ้ตุยเลยเพื่อนสู้ๆ สู้ๆนะผมตุยแล้ว ปืนดีนี่หว่าเมื่อกี้คนดู สองตัวใช่ไหมเมื่อกี้นะโอ้โหเสียดายว่ะ ผมหาก็ไม่เจอไงอ่ะมึนอยู่เมื่อกี้ว่าปุ่มยาตรงไหน โอเคครับทุกคนโอ้โหอักพี่บ่าวคนนี้ก็แต่งดีจัดว่ะทุกคนดูดิ ปืนดีเกินคนดู เนี่ยเขาวิ่งเขาน่าจะได้ยินเสียงตอนผมลุกขึ้นพอดีนะทุกคนนะก็เขาเลยหันกลับมานะ เนี่ย ผมก็หาอยู่ว่าอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเรียบร้อยเลยกู โอ้ตัวเขาก็แดงไปนิดนึงนะทุกคนนะโอเคครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็หลังๆเนี่ยคนเขาเริ่มจะรู้แล้วนะครับว่าการโดนดักเนี่ยตรงไหนเป็นจุดดักบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมดักกับน้องฟิล์มเนี่ยคนวิ่งผ่านไปผ่านมาโคตรเยอะครับทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคน